สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองด้วยนะคะ วันนี้พบกับครูสาวเช่นเคยในรายวิชาหน้าที่พลเมืองค่ะ ในสัปดาห์ของ การเปิดภาคเรียนที่สองนะคะ สัปดาห์แรกนี้นะ เรายังจะเรียนกันในรูปแบบของ On Demand นะคะ แต่ในสัปดาห์ต่อไปเนี่ย เราจะเรียนในรูปแบบของ On Site แล้วนะ เราจะได้เจอกันนะคะ ได้เรียนกันอย่างเต็มที่แน่นอนเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเรื่องที่เรียนเนี่ย ครูสาวอยากจะให้เด็กๆค่ะ ไปฟังบทเพลงหนึ่งบทเพลงนะคะ เป็นบทเพลงที่ครูสาวเนี่ยฟังครั้งแรกรู้สึกชื่นชอบมากๆเลย แล้วก็คิดว่าเด็กๆได้ฟังก็จะชื่นชอบ และรู้สึก จะพูดว่าไง ปลื้มปริ่มตระหนัก ในคุณค่าของเพลงนี้ เนื้อหาของเพลงนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเพลงนี้คือเพลงอะไรนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ไม่ใช่ฟังอย่างเดียวนะ เราต้องดูเนื้อหาของเพลงแล้วก็ดูภาพประกอบของเพลงไปด้วย แล้วเด็กๆจะทราบเลยค่ะว่าวันนี้ครูสาวจะสอนนักเรียนเรื่องอะไรไปชมกันเลยค่ะ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เค ยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้ายไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี วันตาย
จบไปแล้วนะคะเด็กๆค่ะสำหรับบทเพลงที่ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเด็กๆพอได้ฟังแล้วรู้สึก รักชาติขึ้นมาบ้างไหมคะ อ่าในเนื้อหาของเพลงนี้นะคะเขากำลังสอดแทรกให้เราเนี่ยตระหนักนะให้เห็นคุณค่าทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติไม่ว่า ฟ้าดินจะเห็นหรือไม่เห็นหรือเราทำไปแล้วคนอื่นจะมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้นั่นคือใจของเราค่ะตัวเราเองนั่นแหละค่ะที่รู้ดีว่าเราเนี่ย ทำอะไรลงไปเห็นไหมคะ บทเพลงนะคะไม่ใช่ฟังแค่เพราะอย่างเดียวนะยังสื่อให้เราเนี่ยค่ะรู้จักรักชาติตระหนักในคุณค่าของชาติการเสียสละเพื่อประเทศชาติเห็นไหมถึงใช้ทหารเห็นไหมคะใช้ ตัวละครเป็นทหารสื่อให้ทุกๆคนเห็นเพราะเขาบอกว่าทหารเป็นรั้วของชาติเห็นไหมต้องเสียสละพลัดพรากจากครอบครัวใช่ไหมคะเพื่อไปปกป้องผืนแผ่นดินไทยถ้าย้อนไปในอดีต บรรพบุรุษของเรานะคะก็ต้องออกไปสู้รบปรบมือกับศัตรูข้าศึกในสมัยก่อนเพื่อที่จะให้ผืนแผ่นดินไทยของเราเนี่ยคงอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะวันนี้ค่ะครูสาวก็เลยจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของความรักชาติค่ะความรักชาตินะคะเด็กๆทุกวันนี้เราเกิดขึ้นมาในผืนแผ่นดินไทยในประเทศไทย เรารักชาติไทยของเราหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะรักชาติได้อย่างไรแล้ว ความประพฤติแบบไหน สิ่งไหนที่เราเรียกว่ารักชาติแล้วนะคะ ความรักชาติหมายถึงความรักหรือความสำนึกภาคภูมิใจในความเป็นไทยนะคะ นิยมไทยมีความผูกพันหวนหวงแหนในถิ่นบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง นั่นก็คือประเทศไทยนั่นเองค่ะ ปฏิบัติตนตามหน้าที่และสิทธิในฐานะพลเมืองที่ดี อันเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองนะคะ ดำรงไว้ซึ่งคุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมขนบประเพณีนะคะ อันดีงามของชาติ ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนหรือช่วยเหลือนะคะ สร้างความเจริญก้าวหน้าและมั่นคงอีกทั้งยังให้เกียรติแก่ชาติด้วยนะคะ นี่คือความหมายของการรักชาตินะคะ ซึ่งวิธีการที่จะแสดงออกว่าเราเนี่ยรักชาติ มากน้อยแค่ไหน มีด้วยกันดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ คือการมีส่วนร่วมนะคะ ในกิจกรรมการเมืองการปกครอง เราจะมีสิทธิ์ในการ ไปมีส่วนร่วมในกับการเมืองการปกครองได้ยังไงได้ค่ะ การเลือกตั้งไงคะ เมื่อเด็กๆนะคะ อายุครบตามที่กำหนด สิทธิเสรีภาพหน้าที่ที่ตัวเองจะต้องปฏิบัตินั่นคือการไป เลือกตั้งค่ะ เลือกตั้งนะคะ เลือกผู้นำเข้ามาพัฒนาประเทศ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเราก็เป็นส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศเช่นเดียวกันนะคะ สองค่ะ เคารพต่อสัญลักษณ์ของชาติ หมายความว่ายังไง ทุกๆเช้าที่เรานะคะ ได้ยินเพลงชาติแล้วจะต้องทำไมคะ ยืนตรงทำความเคารพนั่นแหละค่ะ คือการแสดงความเคารพต่อสัญลักษณ์ของชาติ สัญลักษณ์ของชาติก็คือธงชาติไทยไตรรงค์ของเราเนี่ยแหละค่ะ ทุกๆ แปดโมงเช้าและ สิบหกนาฬิกาทำไมคะ จะต้องร้องเพลงชาติ ยืนตรงเคารพธงชาติใช่ไหมคะ รวมไปถึงการประดับธงชาตินะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการที่เมื่อเราเห็นสัญลักษณ์เหล่านี้ก็จะแสดงถึงความเป็นชาติไทยของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคือความเสียสละเพื่อชาติ บรรพบุรุษของเราในสมัยก่อนเนี่ยนะคะ เขาก็จะต้องทำไมคะ ออกไปสู้รบนะ บรรพบุรุษของเราเสียเลือดเสียเนื้อนะ เพื่อที่จะแลกชีวิต ให้ แผ่นดินของเราเนี่ยคงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานจนถึงปัจจุบัน ครูบอกเลยนะคะว่าเราโชคดีมากๆเลยที่ปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ได้มีการทำสงครามนะคะ หรือการ ล่าอาณานิคมเหมือนในสมัยก่อน เพราะอะไรคะ บรรพบุรุษของเราได้กอบกู้เอกราช ได้สร้างนะคะ ความรักความห่วงแหนของชาติ โดยการที่ไม่ให้ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของใคร ตรงนี้นะคะ เด็กๆควรที่จะตระหนัก แล้วก็ให้ความสำคัญกับบรรพบุรุษ ผู้ สร้างนะคะ แผ่นดินขึ้นมา หวงแหนแผ่นดินขึ้นมา ปกป้องแผ่นดินของเราให้เราได้คงอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ และต่อไปค่ะ คือการรักษาสิ่งแวดล้อมและประหยัดพลังงานของชาติ เด็กๆคะ สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติใช่ไหมคะ พลังงานธรรมชาติก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะ แต่ถ้า เราใช้โดยการที่ไม่รู้จักประหยัดนะคะ ต่างคนต่างใช้อย่างสุรุ่ยสุร่าย มีวันหมดไหมคะ มีวันหมดแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานลม พลังงานน้ำนะคะ พลังงานจากน้ำมัน ล้วนแล้วนะคะ ที่เราจะต้องร่วมกันค่ะ ช่วยการอนุรักษ์ให้มันคงอยู่ ต่อไปเนาะ ถ้าต่างคนต่างฉันจะใช้ เธอจะใช้ แล้วจะทำไมหรอ ไม่ได้นะคะ เราอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยเหมือนกัน ดังนั้นสินทรัพย์เขาเรียกว่า สิ่งแวดล้อมมันเป็นของที่เราใช้ร่วมกันนะคะก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะคะ และสุดท้ายค่ะ คือการภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย ชาติไทยของเรานะคะ ไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของชาติใดเลย ดังนั้นความเป็นไทยของเราจึงแน่นแฟ้นมากๆ และที่สำคัญค่ะ ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในเรื่องของภาษาพูด อ่า เราใช้ภาษาพูดภาษาเขียนในรูปแบบของภาษาไทย ดังนั้นเด็กๆจะต้องภาคภูมิใจนะคะ และ เลือกใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องเหมาะสมเนาะ เราเกิดในแผ่นดินไทยอ่ะ ถ้าเราไม่ ชื่นชอบในประเทศไทย ไม่รักประเทศไทย แล้วเราจะอยู่ในประเทศไทยได้ยังไง ในเมื่อคุณอยู่ในประเทศไทยแล้วคุณยังไม่รักประเทศตัวเอง ถูก ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษานะ การไหว้ อาหาร การแต่งกาย ประเพณีต่างๆนะคะ ขนบประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ ที่ประเทศไทยได้นะคะ สรรสร้างขึ้น จนมันเป็นค่านิยมที่เราจะต้องทำและพึงปฏิบัติ ดังนั้นเด็กๆก็ควรที่จะปฏิบัติตามและภาคภูมิใจในชาติของความเป็นไทยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ แล้วถ้าเรารักชาติเนี่ย ผลดีที่ตามมานะคะ จะเป็นยังไง ต่อตัวเองเลยลูก ถ้าหนูรักชาติ ผลดีที่ตามมาก็คือเกิดความสุขกายสบายใจอ่ะ เกิดความสุขทางใจนะคะ ว่าเราเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ร่วมกันพัฒนาประเทศชาติ อ่า ทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ย ไม่ เกิดความวุ่นวายนะคะ สอง ช่วยให้ตัวเองเนี่ยมีคุณค่า มีคุณค่ายังไงคะ ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศชาติหรือสังคม แน่นอนว่าเราก็ย่อมมีประโยชน์ต่อสังคมเหมือนกันใช่ไหม และข้อสามค่ะ ดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ ต่อตนเองไม่พอค่ะ ต่อสังคม ถ้าหนูรักชาติ ผลดีที่ตามมาต่อสังคม สังคมจะเป็นยังไง ถ้าทุกคนทำร่วมกัน อันดับแรกสังคมมีความเป็นระเบียบวินัยนะคะ ไม่มีความแข่งแย่งกัน ทุกคนจะมีระเบียบวินัยอยู่ในระเบียบ อย่างหนูมาโรงเรียนหนูก็ต้องมีกฎระเบียบของโรงเรียนเพื่อเป็นการไม่ให้นักเรียนทำไมคะ เกิดความวุ่นวาย ดังนั้นเมื่อทุกคนประพฤติและปฏิบัติตามระเบียบที่สังคมวางไว้หรือประเทศชาติวางไว้เนี่ย แน่นอนว่า ประชาชนพลเมืองในสังคมไทยย่อมจะต้องมีระเบียบวินัยนะคะ สองค่ะ ลดปัญหาสังคมนะคะ ปัญหาสังคมเกิดจากอะไรได้บ้าง การเอ่อสังคม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปัญหาทางครอบครัว ปัญหาทางอาชญากรรมนะ ตรงนี้ก็จะลดหายไปค่ะ และข้อที่สามนะคะ สังคมของเราเนี่ยก็จะมีความสงบสุข น่าอยู่ เป็นเมืองที่ เอ่อ ใครๆก็อยากจะอยู่ เห็นไหม ต่างชาติยังอยากมาเที่ยวประเทศไทยเลย ดังนั้นนะคะ ถ้าคนไทยเป็นคนใจดีนะ เป็นพลเมืองที่ดี แน่นอนค่ะว่าสังคมไทยของเรา ประเทศชาติของเราก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อจากนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่จะส่งผลต่อสังคมนะ เรายังส่งผลต่อประเทศชาติด้วย อันนี้เริ่มกว้างขึ้นมาแล้วนะคะ เริ่มกว้างขึ้นมาแล้ว ถ้าเรารักชาติประเทศชาติของเราจะเกิดความเข้มแข็ง เด็กๆคิดดูค่ะ คนบน เอ่อ ในประเทศไทยนะคะ กี่ร้อยล้านคนนะคะ ถ้าทุกคนมีความเข้มแข็ง ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในกฎระเบียบ มีความรักชาติ นะ รักและภาคภูมิใจในชาติของตัวเอง ก็คงไม่มีใครนะคะ มาทำร้ายประเทศชาติได้ เพราะคนไทยมีความเข้มแข็ง ก็จะไม่มีการประทงประท้วงกันเนาะ เออ แล้วก็ประเทศไทยของเราก็จะมีความสงบสุขด้วยนะคะ สองค่ะ ประเทศชาติก็จะมีการพัฒนาที่มีความเจริญยั่งยืน ใครๆก็อยากจะเข้ามาพัฒนาประเทศ อยากจะมาลงทุนนะคะ เพราะประเทศเราเจริญเนาะ สามค่ะ ประเทศมีความน่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับของสากลนะ สากลในที่นี้ก็หมายถึงประเทศชาติอื่นๆ เขาก็จะมองว่า โอ้ พลเมืองในประเทศไทยนี้ทำไมคะ มีความเข้มแข็งอ่ะ เนาะ น่าเชื่อถือประเทศไทยนี้เนี่ย เอ่อ คนไทยน่ารักนะคะ คนไทยมีความรักชาติของตัวเอง ก็จะเป็นที่ยอมรับเป็นที่กล่าวขานของ ประเทศอื่นๆค่ะ และที่สี่นะคะ คือถ้าทั้งหมดทั้งมวล ประเทศชาติ ประเทศชาติของเรามีความเข้มแข็ง มีความน่าเชื่อถือ ประเทศชาติของเราก็จะมีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ครูสาวก็อยากจะฝากเด็กๆไปนะคะว่า ทุกวันนี้นะเราเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยความรักชาติของเราก็ย่อมจะต้องมีมากขึ้นเช่นเดียวกัน หน้าที่สิทธิและบทบาทของเด็กๆก็จะมีเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นการเป็นพลเมืองที่ดีในประเทศไทย สิ่งแรกที่หนูจะทำได้นั่นก็คือการเป็นพลเมืองที่ดี การเป็นพลเมืองที่มีความรักชาติ ภาคภูมิใจในชาติ และนะคะ และอนุรักษ์ประเทศชาติของเรา ความเป็นไทยของเรานะคะ ไว้ให้ชั่วลูกชั่วหลานเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูสาวก็อยากจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะ ไม่มีแผ่นดินไหนนะคะ อบอุ่นเท่ากับผืนแผ่นดินไทยของเราแล้วนะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะหมดเวลาแล้วต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ